สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยมุสลิมที่รักทุกท่าน เนื่องในโอกาสต้อนรับเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ผมขอส่งความรัก ความปรารถนาดี และขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศ รวมถึงพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่พำนักในต่างประเทศ ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจ การถือศีลอดตามหลักศาสนาอิสลาม เพื่อเป็นการชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ ยึดมั่นในการกระทำความดี อันเป็นการสร้างกุศลให้แก่ตนเอง รวมทั้งได้น้อมจิตรำลึกถึงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่พระอัลเลาะห์ได้ประทานให้แก่พี่น้องชาวมุสลิม ได้ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตนตามหลักศาสนบัญญัติในช่วงเวลาสำคัญนี้ การปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอนจึงเป็นการฝึกฝนจิตใจ การสำรวมตน ความอดทนอดกลั้น กระทำแต่สิ่งดีงามและก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและศรัทธาอันแรงกล้า ซึ่งจะเป็นการน้อมจิตบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้อภิบาล ในวาระมงคลแห่งเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ผมขอพรอันประเสริฐแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดอำนวยพรให้พี่น้องชาวไทยมุสลิม ประสบความสุขสวัสดิ์ มีความเจริญรุ่งเรือง มีกำลังใจและกำลังใจที่เข้มแข็ง และสมปรารถนาดังที่มุ่งหมายไว้ทุกประการ เพื่อร่วมเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสังคมแห่งสันติภาพสืบไป ขอบคุณครับ